สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการยืนยันสิทธิ์สำหรับผู้สูงอายุนะจ๊ะค่ะสำหรับผู้สูงอายุที่จะยืนยันสิทธิ์ตามกฎหมายใหม่ระเบียบใหม่ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะค่ะก็หลายๆท่านก็สอบถามผอ.น้อยมาค่ะมีท่านหนึ่งค่ะมีท่านหนึ่งค่ะท่านก็เกิดวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าศูนย์เจ็ด สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าศูนย์เจ็ด ค่ะท่านสามารถที่จะไปยืนยันสิทธิ์ได้ในช่วงไหนแล้วเอกสารหลักฐานที่จะต้องนำไปมีอะไรบ้างนะจ๊ะค่ะสำหรับระเบียบใหม่ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะท้องถิ่นทุกแห่ง ค่ะท้องถิ่นทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตนะจ๊ะค่ะก็ทั่วประเทศช่วงนี้อยู่ในระหว่างการอำนวยความสะดวกแจ้งไปยังผู้มีสิทธิ์ค่ะผู้มีสิทธิ์ตามห้วงช่วงอายุ ตามที่ได้กำหนดกันไว้นะคะค่ะสำหรับในช่วงนี้ ค่ะในช่วงนี้แน่นอนค่ะท่านที่เกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์แปด เกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์แปดค่ะก็รอไปยืนยันสิทธิ์ได้ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะและสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยมาสิบเจ็ดธันวาคมสองห้าศูนย์เจ็ดค่ะไปได้เลยนะจ๊ะไปได้เลยหรือสำหรับท่านที่ปล่อยให้ตัวเองหกสิบปีแล้วหกสิบปีเลยยังไม่ไปขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุในรอบที่ผ่านผ่านมาค่ะก็เช่นเดียวกันท่านสามารถที่จะไปยืนยันสิทธิ์เพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไปที่ไหนไปที่ท้องถิ่นค่ะท้องถิ่นก็คืออบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะ ค่ะก็ฝากกันไว้เลยค่ะเอกสารหลักฐานบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารหน้าสมุดบัญชีธนาคารได้ทุกธนาคารทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเลือกดูด้วยนะจ๊ะว่า ธนาคารหรือบัญชีท่านมีการเคลื่อนไหวไหม ค่ะถ้าบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวถ้าเอามาตอนยืนยันสิทธิ์ค่ะถึงคราวที่กรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับท่านโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์โอนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้กับผู้มีสิทธิ์กรมบัญชีกลางโอนเงินไม่ได้โอนเงินไม่สำเร็จนะจ๊ะค่ะก็ฝากไว้เลยสำหรับในส่วนของบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวเพราะบางธนาคารถ้าเจ้าตัวไม่ไปขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชีนะจ๊ะธนาคารอาจจะอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบ ค่ะเพราะฉะนั้นท่านที่สอบถามผอ.น้อยมาสิบเจ็ดธันวาคมสองห้าศูนย์เจ็ดค่ะท่านเกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์แปดแน่นอนค่ะก็ไปยืนยันสิทธิ์ได้ไปยืนยันสิทธิ์ได้หรือท่านใดที่ได้รับแจ้งค่ะได้รับแจ้งจากท้องถิ่นนะคะได้รับแจ้งจากอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตค่ะว่าท่านเป็นผู้มีสิทธิ์ค่ะท่านก็ไปในห้วง ตามช่วงเวลาดังกล่าวนะจ๊ะมกราถึงเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะไปยืนยันสิทธิ์เพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะจ๊ะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับหลายๆท่านที่สอบถามมาและมีบางท่านที่สอบถามผอ.น้อยมาอยู่ต่างจังหวัดค่ะไม่ได้กลับภูมิลำเนาต้องทำอย่างไรค่ะท่านใช้หนังสือมอบอำนาจนะจ๊ะท่านใช้หนังสือมอบอำนาจหนังสือมอบอำนาจจะซื้อแถวร้านเครื่องเขียนแบบพิมพ์ก็ได้เป็นใบมอบอำนาจทั่วไป นะจ๊ะเป็นใบมอบอำนาจทั่วไปหรือจะโหลดจากอินเทอร์เน็ตก็ได้ ลงนามตรงผู้มอบอำนาจส่วนผู้รับมอบอำนาจก็มอบให้ใครก็ได้ที่อยู่ทางบ้านที่สะดวกที่จะไปยืนยันสิทธิ์แทนท่านได้อย่าลืมเอกสารหลักฐานของท่านนะจ๊ะค่ะไม่ว่าจะเป็นสำเนาทะเบียนบ้านไม่ว่าจะเป็นสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาหน้าสมุดบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวรับรองสำเนาให้ถูกต้องนะคะรับรองสำเนาถูกต้องลงนามชื่อของท่านลายเซ็นให้เหมือนกันกับลงนามในผู้มอบอำนาจส่วนผู้รับมอบอำนาจท่าน จะมอบให้ใครที่สะดวกทางบ้านไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องค่ะก็เขาก็จะลงนามตรงผู้รับมอบอำนาจเอกสารหลักฐานแล้วไปยืนยันสิทธิ์เลยนะจ๊ะแล้วไปยืนยันสิทธิ์ยืนยันสิทธิ์แล้วท่านจะได้รับในช่วงไหน ยืนยันสิทธิ์แล้วท่านจะได้รับหลังจากเดือนถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ยกเว้นกรณีท่านที่เกิดในวันที่หนึ่งของเดือนนั้นท่านก็จะได้รับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนนั้นเลยกรณีหกสิบปีก็รับในช่วงเดือนนั้นเลยค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมเกี่ยวกับระเบียบใหม่ค่ะระเบียบใหม่ล่าสุดซึ่งมีผลบังคับใช้ค่ะมีผลบังคับใช้แล้วนะจ๊ะตั้งแต่วันที่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมาค่ะหลายๆท่านก็สอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะก็ส่งวันเดือนปีเกิดมานะจ๊ะว่าจะยืนยันสิทธิ์ได้ในช่วงไหนค่ะทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ